เอา F16 สองลำมาบินโฉบให้เป็นเกียรติเป็นสีเจริญกับพ่อของมันผมก็ต้องบอกว่าพ่อมันคือพ่อมันไม่ใช่พ่อของพวกเราเงินภาษีเกินเติมน้ำมัน F16 มึงไปหาเติมเอาเองแปลกไหมไ้คนพวกนี้มันจะซื้อเรือดำน้ำมันเคยถามไหมว่ามันจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อรถถัง7,000ล้านเครื่องบิน VIP 8 7 0 0ล้านมันเคยถามหัวใจตัวมันเองไหม มันเคยตักน้ําใส่กระโหลกแล้วถามตัวเองไหมว่าจะเอาเงินที่ไหนไอ้ลุงเนี่ยมึงยังขี้เกียจนั่งในสภามึงยังหลับเลยมึงยังขี้เกียจเลยส่วนไอ้เรือดำน้ำําเครื่องบินลบรถถังรถบ้ารถบออะไรถ้ามึงเสี่ยงกระสันอยากจะได้นักเดี๋ยวผมจะทำกล่องบริจาคไปแขวนคอในพลแล้วให้ในพลพันกว่าคนไปยืนขอบริจาคตามสี่แยก มันแก้ปัญหาด้วยการซื้อรถถังรถถังเกี่ยวอะไรกับยางพาราก็ไม่รู้เราก็ไปร้องมันใหม่ยางพาราช่วยด้วยช่วยด้วยลุงช่วยด้วยบอกได้เลยซื้อเรือดำน้ำชาวบึงการก็ตกใจว่าเฮ้ยเราซื้อเรือดำน้ำแล้วยางพารามันจะดีขึ้นได้ยังไงแม่ก็เลยไปร้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วยบอก ได้ซื้อเครื่องบินลบ F35 มึงจะเอาเครื่องบินลบมาบินกีดยางให้คนบึงกาหรือไงดังนั้นพักก้าวไกลหมดความอดทนกับมันแล้วสมัยก่อนผมตัดงบประมาณทหารพอตัดรถถังมันซื้อเรือพอตัดเรือซื้อเรือดำน้ำพอตัดเรือดำน้ำมันซื้อเครื่องบินพอตัดเครื่องบินมันเอาไปซื้อกางเกงใน กินทุกเม็ดเอาทุกดอกล่าสุดพ่อมันตายจะลอยกระดูกพ่อมันที่อ่าวไทยยังเดือดร้อนภาษีประชาชนเอา F16 สองลำมาบินโฉบให้เป็นเกียรติเป็นสีเจริญกับพ่อของมันผมก็ต้องบอกว่าพ่อมันคือพ่อมันไม่ใช่พ่อของพวกเราเงินภาษี การสามพันมันบอกว่าเราจะเอาเงินที่ไหนมาทำแล้วไอ้รถไฟไทยที่มันขาดทุนบักโกรกเนี่ยมันจะเปลี่ยนป้ายใหม่สามสิบกว่าล้านมันเคยถามตัวเองไหมว่ามันจะเอาเงินที่ไหนมาเปลี่ยนป้ายมันจะซื้อเรือดำน้ำมันเคยถามไหมว่ามันจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อรถถังเจ็ดพันล้านเครื่องบินวีไอพีแปดพันเจ็ดร้อยล้าน มันเคยถามหัวใจตัวมันเองไหมมันเคยตักน้ําใส่กระโหลกแล้วถามตัวเองไหมว่าจะเอาเงินที่ไหนประชาชนเดือดร้อนแทนที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขมึงซื้อแต่อาวุธแล้วเคยลบกับใครไหมไม่เคยมีมาบอกด้วยอย่างน้อยจะได้ให้เด็กไปดูเครื่องบินตอนวันเด็กมันจะมีเด็กหน้องคายสักกี่คน ที่ได้ไปดู F-35 ของพวกมันจะมีเด็กหน้องคายสักกี่คนที่ได้มีวาสนาไปดำเรือดำน้ำกับมันวันนี้พ่อแม่ต้องจ่ายค่าเทอมจ่ายค่าเล่าค่าเรียนก็ไม่ไหวแล้วเอางบประมาณมาให้พี่น้องประชาชนให้ประชานหน้าใสไม่ดีกว่าใช่ไม่ใช่และนี่แหะฮะคือนโยบายสามพันสำหรับคู่สูงอายุ 1,200บาทสำหรับคุณแม่ที่มีลูกเล็กแรกเกิดถึง6ขวบหลายคนบอกว่าทำแล้วทำแล้ววิโลธ์ก้าวไกลคิดยังไงไอ้บักหาพวกนี้ก็ถามผมอิดเฮ้ยทำสวัสดิการแบบนี้คนไทยจะขี้เกียจผมถามว่าประเทศไหนให้คนแก่อายุ60มาขยันมันมีประเทศไหนไอ้ลุงเนี่ย มึงยังขี้เกียจนั่งในสภามึงยังหลับเลยมึงยังขี้เกียจเลยแล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ประชาชนผู้เฒ่าผู้แก่มาขยันสวัสดิการนี้เราทําให้ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้แก่ผู้เฒ่าอยู่ดีกินดีให้คุณแม่ที่มีลูกเล็กมีกําลังใจในการเลี้ยงลูกมีกําลังใจในการทํางานนี่คือเด้งที่หนึ่งเด้งที่สองผู้สูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่ อยู่ที่วัดเฝ้าไร่อยู่ที่หนองคายเวลาจะใช้เงินจะใช้ที่ไหนก็แถวนี้จริงไหมดีถ้าทุกวันนี้พี่น้องประชาชนจำผมที่ผมพูดเอาไว้นะทหารมันทำตัวใหญ่ครับฟ้ามากครับพี่น้องมันทำตัวเป็นคนที่ถือทัพพีคันใหญ่ๆ แล้วตักเอาข้าวไปกินก่อนเหมือนตักเอางบประมาณไปใช้ก่อนไปผลานไปถลุงก่อนพอมันไปผลานไปถลุงก่อนแล้วมันเหลือข้าวก้นหม้อเหลืองบกระจิตกระจ้อยก็ค่อยมาให้ประชาชนใช้เด้งที่สี่ของสวัสดิการก้าวไกลคือประชาชนถือทัพพีก่อนตักสวัสดิการมาให้ผู้เฒ่าผู้แก่มาให้คุณแม่ก่อนเหลือแค่ไหนทหารมึงเอาไปบริหารจัดการกันเอง เราเคยสงสัยกันไหมโรงพยาบาลขาดเงินต้องทำยังไงต้องไปวิ่งขอเงินขอบอริจาคโรงพยาบาลขาดอุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัยต้องไปไว่ายน้ำข้ามโขงขอเงินบริจาค<ณ>เราไม่เคยคิดกับตาลปัดเลยครับพี่น้องไอ้ของที่จำเป็นรัฐบาลต้องจัดเงินให้ ส่วนไอเรือดำน้ำเครื่องบินลบรถถังรถบ้ารถบออะไรถ้ามึงเซียงกะสันอยากจะได้นะักเดี๋ยวผมจะทำกล่องบริจาคไปแขวนคอในคนไปแขวนคอในพลแล้วให้ในพลพันกว่าคนไปยืนขอบริจาคตามสี่แยกเรือดำนา้ำมึงอยากได้ไปขอบริจาคดีไม่ดีงบประมาณต้องจัดให้กับประชาชนกอนใช่ไม่ใช่ อ่าแล้วยาบ้าเดี๋ยวนี้จะบอกว่าสองปอทำของแพงก็ว่าเขาเกินไปนะหมูแพงอะจริงข่าไฟแพงก็จริงแต่ว่าเขาทั้งหมดไม่ได้นะเพราะอย่างน้อยเขาทำยาบ้าราคาถูกใช่ไม่ใช่ใชแล้วเดี๋ยวนี้วัคซีนชอบฉีดสูตรไข้ซีดูแว็กแอสตาเดี๋ยวนี้ชอบสูตรไข้กันจัง พอตอนนี้ยาเสพติดก็เอายาบ้ามาควายกับกันชาแล้วเราไม่ห่วงลูกห่วงหลานเหรอเดี๋ยวสมัยก่อนผมไปโรงเรียนคุณครูต้องตรวจว่ามีเหล็กมีมีไม้บรรทัดเหล็กอยู่ในกระเป๋ามาตีกันหรือเปล่ายุคนี้ไม้บรรทัดเหล็กไม่มีแล้วกลัวแล้วว่าเปิดกระเป๋าลงไปลูกหลานเราพกบ,บ้องกันชาไปโรงเรียน บ้องกัญชาในโรงเรียนเอาไม่เอาไม่เอา,เอา,เอาใช่ไม่ใช่ไม่เอาบ้องกัญชาในโรงเรียนเอาควันกัญชาออกจากลูกหลานผมบอกว่าเลือกตั้งครั้งนี้เลือกดีๆนะเลือกผิดคนประเทศไทยไม่ใช่แค่เจอควันพ m 2.5แต่จะเจอควันกัญชาเต็มหมู่บ้านด้วยกัญชาไม่เอาใช่ไม่ใช่กัญชา งั้นทนไม่ไหวยาบ้าก็เหนื่อยแล้วยังจะมีกัญชาสมัยก่อนเสพยาบ้าปีนขึ้นเสาไฟฟ้ายุคใหม่ปีนขึ้นเสาไฟฟ้าจี้เด็กแล้วยังไปหัวเลาะบนยอดเสาด้วยแล้วปรากฏว่าไอ้เด็กที่ถูกจี้ก็หัวเลาะตามไปด้วยเพราะไอ้เด็กมันก็สูดควันกัญชาเหมือนกันแล้วตำรวจก็ไม่จับนะ ขขบวนให้นักท่องเที่ยวจีนชาวบ้านรู้หมดส่งยาอยู่ที่ไหนแต่ตำรวจปัญญาอ่อนไม่รู้ว่ายาอยู่ที่ไหนเหมือนกัน